วันนี้นะครับ ผมจะมาเล่นกองผ้าผม นี่ฮะ ไม่รู้ผมย้ายไปตรงนี้ก่อนเอื้อ เล่นเอากอง แล้วก็เอามามุดอะเออ เคยเล่นไหมล่ะ
ไม่เคย
แม่ นี่ เล่น ซ่อนมือถือไปด้วยแล้วกัน เอื้อ นี่หมอนข้างเดาทุกวันจนมันเน่าเนี่ย ไป ก็เนี่ยพวงมาลัยใครไม่รู้ แต่ว่าก็ มีอีกนะ ตรงนี้ไง เอื้อ เอื้อ หนักมาก เปิดสตูก่อน ก็ ซ่อน มีอีก แล้วว่า ไม่รู้จะเอาดีไหม เท่านี้พอแล้วมั้ง เออ ลองมุดกันเลย ที่พุ่งไปยังจรวด ช่วยด้วย เอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย โอ้ย นี่ฮะ คุณพ่อดูอะไร สอดส่องหน่อย ดูมือถือผ่านมือถือ ไม่ ลำไยไหทองคำ นี่ เลิกกับ ใครอะไม่รู้ เออ นี่ก็ มุดอะไรประมาณแหละ เพราะว่า หาอะไรมากองอีกดีกว่า เท่านี้มันไม่พอ นี่ไง เออเอาอะไรดี ลังเลจริง ปวดเยี่ยวก็ปวด
หาง่ายขนาดนี้เลยเหรอ
อะไรอ่ะ
จิ้มปลาอย่างกับ ดูดิ
จิ้มปลาอย่างจิ้มลูกชิ้น
เออ เปรียบเทียบเป็นว่ะ
ใหญ่ แล้วไม่รู้ทำอะไรดี หาก่อน เฮ้ย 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 อยู่นั่น อยู่นั่น เจอละ เจอละ นี่เล่นสร้างกองผ้าพรม ก็เอามากองเท่านี้ได้มั้ง ไม่รู้จะหาอะไรต่อละ เท่านี้น่าจะพอละ ไปเลย เงี้ยว มุดหน่อย ช่วยด้วย ช่วยด้วย นี่อะไรเนี่ย ช่วยด้วย ช่วยด้วย นี่มือถือแม่ มีอะไร ปลดล็อกอย่างไร ปลดล็อกไม่ได้ โอเค คลิปนี้ก็ขอจบนะ